ขึ้นนะ ใช่ปะ มูเตลูอ่ะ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 มูเตลู มูเตลู เพลิน ในคลิปนี้นี่น้องร้องเฟิร์สเหมือนพี่วันมากเลย มอนสเตอร์ขอบคุณมากครับ หอมจังเลยอ่ะสระผมแล้วเหรอ ต้องดูนะ โอ้ หูเหม็น ผมจักอะไรหน่อย เฮ้ยอะไรก็เหม็น วันนี้เลิกงานเร็วใช่ คุณแพรวันนี้เลิกงานเร็ว แต่เลิกงานเร็วเราก็ขึ้นห้องนอนเร็ว อา อา เดจาอยู่ เดจาอยู่อา อา ทาราครับตักแคนตาลูปกินด้วยนะลูก เห็ดออนจิย่าง ที่เหลือซีฟู้ดคือ อร่อยมาก วันวันหมดหน้าเกลี้ยงจังค่ะ ลูกชายหล่อเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เด็กๆอื้อๆมั้งยังเนี่ยแม่
ไปอึไปแล้ว
เมื่อไหร่คะ
วันนี้วายุอึเมื่อวานวายุเมื่อวานทารา วันนี้วายุ
เก่งมาก เฮ้เฮ้เธอ เอ้เอ้ ผิดไป แม่รัก น่าเสียดายลูกชายข้างหลังคนโตเหรอคนเล็กครับ อ่ะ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  คนนี้วายุคนเล็กค่ะทุกคนคนโตทาราอยู่ฝั่งนู้น เท่ปะ ชอบปะ
ยังไง
You live my life ใครห่าง อย่าใกล้จอมากดิ เออ ผมวางหนังสือสวดมนต์เพื่อมาดูพี่แล้วโอ้ยตายแล้วแล้วชื่ออะไรเนี่ยโอลานโอ้โห วิบากหล่อน่ารักขอบคุณมากครับปูบอกน้องน่ารักมากเลยขอบคุณมากครับ น่าเสียดาย อ่ะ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  อ่ะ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  You live my life You live my life You live อย่าฟ้าลงไล่เด้อครับเดี๋ยวมาเปลี่ยนแพมเพิร์สให้เมียจาก <laughs> มินนี่น้องหล่อน่ารักมากเลยแม่ตัว เร็วไหม ทุกอย่างมันผ่านไปเร็วมากนะทุกคน ทารา กินแคนตาลูปครับ เฮ้ย ใช้ซ่อมสิลูก ไอหัวเม่น เธออย่าเพิ่งเข้าใจฉันผิดไป แบบนี้ไม่ได้เรียกว่าออย อร่อยบอกรอดูร้องข้างกำแพงนะคะแม่พรุ่งนี้เลยลูก tomorrow คนก็ inbox มาหาแม่ทายหลังกำแพงกันเพียบเลย ไปดูเอา สนุกแบบดูสนุกสนุกมันพูดไม่ได้ว่าแบบ อะไรยังไงแต่ว่า ไปดูเถอะรอดูพรุ่งนี้ ขออนุญาตขอตัวนะคะชมพู่ค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะคุณครู ไอพี่ชมพู่สวยมากขอบคุณมากค่ะ ใน นักพาริสน้องน่ารักค่ะคุณแม่ก็น่ารักสนุกสนานดีชอบค่ะขอบคุณค่ะ
ลา
รัก ว่าไม่รู้สึกอะไร กินอยู่ หมดแล้วเข้าปากต่อหรืออะไรอ่ะ
ขาไก่แม่
เอาข้างหลังน้ำต้มขาไก่ด้วยเหรอ
มีค่ะหนูอยากกินหนูเลยซื้อมา
อ๋อ
ครับ
เป็นไรไหม นี่ตอนประกวดก็หล่อแล้วนะ เขามีความแบบ เข้าวงการอะ เนอะจะไปอยู่ปกติไม่ได้แล้วมันโดดเด่นขนาดนี้มันอยู่ในวงการอะ
ใช่
น้องตาคุณแม่ก็นั่งสนุกนะขอบคุณค่ะขอบคุณที่กดติดตามกันนะคะ อย่ากดติดตามไวนะเพราะว่าพอถึง 1M อ่ะมันจะต้องทำเพลงไง
แม่จ๋าอันนี้ป้าตุ๋มจะ
ค่อยๆไปค่อยๆไป
แม่จ๋าวันนี้ป้าตุ๋มจะเป็นอะไร
ประจบว่าเป็นแม่
วายหาอันนี้ป้าตุ๋มไม่ได้ อันนี้เปล่า
ดอกไม้ยารูปดอกเก้าตึ๊ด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 
อ่ะไม่อันนี้เรือ
เรือเหรอเป็นอันนี้สิ
ผลไม้อยากเอาแตงโมยังอะลูก
ไม่อันนี้เรือแม่
หรอ
ใช่
แล้วมันจะเกิดเป็นอะไรแม่ก็ไม่รู้อ่ะ
มันก็ไม่อยู่
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันจะเกิดมาเป็นอะไรเนาะ
กินหน่อยลูก
งั้นเราเลิกกัน รักเหรอ
ขนาดจมูกโด่งมากเลยนะลูก
เธอรักฉันมากเลยเหรอ
ใครนะ
ถ้าเรากลายเป็นโด่งกว่าอายุอีกเนาะตอนแรกนึกว่าไม่มียายบีบอ่ะ
โด่ง
เอาปากดึงขึ้น
พรุ่งนี้แล้วบุญช่วยใจตื่นเต้นมาก ดูเยอะๆนะให้กำลังใจน้องเยอะๆจะบอกว่าในรายการน้องร้องเพลงเพราะมาก
โอ้มัน
ต้องดึงมันขึ้นเองเหมือนแม่มัน
อยากทำจมูกแต่ทุกคนก็เบรกไว้หมดเลย
ต้องทำนะ
ทุกคนบอกว่าพอแล้ว
จมูกธรรมชาติสุด
อยากได้ตรงเนี้ยแต่ว่าเวลาทำอ่ะมันไม่ได้หรอกนะที่จะเอาแค่ตรงเนี้ยเดี๋ยวเขาก็ทั้งแกนนะ แต่นี่เป็นคนชอบนวดหน้าไงที่ไม่อยากทำเพราะอะไรเวลานวดหน้ามันต้องบีบขึ้นอย่างเงี้ยแล้วมันสบายอ่ะ ที่ข้อมือคืออะไร นี่หรอหนังยางมัดผมหรืออันนี้หรอรอยสักชื่อลูกค่ะ หนูอันบอกแค่นี้นี่ไงแม่สักชื่อหนูอันนี้วายุไง
โดนจับอะไรหรอ
W A Y U เห็นไหมเนี่ยชื่อหนูอะ
ต้องเห็น
แล้วก็ทารา
ต้องเห็น
แค่นี้ก็สวยแล้วค่ะ
ต้องเห็นอยู่
ต้องเชื่อทุกคนแล้วล่ะทุกคนบอกพอแล้วพอแล้วนะ
มาต้องเห็นอยู่แล้ว
ทำไมยุงกัดแต่แม่อะ มันไม่กัดพวกหนูเลยอะ นี่ขนาดที่ดักยุงอยู่ข้างๆข้างล่างนะ คุณดาจินดาลูกชายหล่อจังครับขอบคุณมากค่ะทาราหนูห่วงมาก
พี่ยา พี่ยา พี่ยาตามต่อดูต่องวายุ
หมดหัวใจ
แม่เราดูตามต่อดูต่องวายุสิ
เธอเคยฝันไว้ จ๋า
แม่กับทีแม่หมดชนะแล้ว
หรอถอยมาหน่อยค่ะ
แม่กับแม่หมดใจย้ายนะ
นัดดาวไม่ดูทีวีนานมากจำพี่ชมพู่ไม่ได้
แม่ตาม
เป็นไรไหม
แม่มดทำยายเพื่อนตัวเอง
ครับผม
ไม่ไหวละอันนี้เก็บไว้ ให้พี่ปลาอุ่นพรุ่งนี้ กินไก่ให้หมดแล้วกันวันนี้
แม่ตามทีม
แล้วยายเฟิร์สใหม่ๆนะคือแบบ เป็นพี่วันมากเลยอะ
โอ้ยพี่วันเหรอใจ
ตอนนี้เป็นยายแป๋วไงลูก
แม่เราพี่วันจะใจเหรอ
วายุพูดไม่ชัดเลยเรียกพี่ทาราเป็นทายาเนี่ยเห็นไหมมีคนบอกด้วยชมพู่เปิดร้านอะไรไม่ได้เปิดร้านอะไรค่ะอยู่บ้าน พี่มนรักน่ารักจังเลยขอบคุณค่ะเรียกพี่ทาราสิ
พี่อาทาเบียพี่อาทาเวียพี่อาทาเวียพี่อาทาเวีย พี่อาทาเวียพี่อาทาเวียพี่อาทา
อุ๊ย อุ๊ยเอาเยอะ ไม่เป็นไรเอาน้ำมาลูก ฮูเพลงเนี้ยพี่เติ้ลเป็นคนแต่งนะ ลูกชายน่ารักจังเลยขอบคุณค่ะกระเด็นไปไหนนะยายเก็บไปหรอ
อยู่นี่ค่ะ
ออกตามหา ว่ารักอยู
อัน่ที่ไปต่อเดี๋ยวไม่ได้
คำว่าทาราเป็นทายาใช่ อยากจะรู้
นี่แน่
เป็นเช่น ไรไม่เข้าใจสักทีผมสั้นก็เป็นอีกลุคนึงเลย ตอนเจเฟิร์สยังไม่ทะเลนน่ะก็เป็นอีกลุคนึงนะก็จะดูแบบนิ่งๆแมนๆนะ
ผมสั้นหล่อจัง
ผมสั้นหล่อเหรอ ไอ้ข้ามฟ้ามาเคียงเธออะมาถ่ายที่ชลบุรีเยอะมากเลยนะ
ใครนะครับเนี่ย
ไอ้ลังซีรีส์ซีนุนิวอะ
อ๋อ
นี่แหละมีที่มีตัวโยกต้องชนะ
โตมาน่าจะพูดชัดชัดชัดอยู่แล้วค่ะเด็กๆก็พูดไม่ชัดนั่นแหละ
นี่
จ๋าลูก
ตัวจับไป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 จับเรีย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 บ มีตัวโยกไปให้เยอะเลย
ดูมันดิจะปล่อยเพลงคู่แล้วค่ะ เพลงนั้นเป็น24ตอนวาว27เพลงคู่อยู่ในค่ายใช่ไหมเพลงคู่อยู่ในเข็มจีราใช่ไหม
แม่ดับการต่อสู้ต่อไปเรื่อยหมู่บ้าน
ไม่หลับปะ
ใช่ลูก
อะไร
แม่จับ
มันคืออะไร
แม่ดูนี่ ประตูมิติ
ระเบิดบอม
โอ้โห
อืม
อะ
ต้องรอดูนี่เอกินเห็ดจิ้มนี่ไหม
ไม่เอาเลยอีกแล้วครับ
เอา นี่ก็อิ่มแล้วเนี่ย ทารากินแคนตาลูป ลูกหล่อมากขอบคุณมากค่ะ เย็นวันนี้ไม่ได้ไปถ่ายรายการช่องไปแซ่บทูเดย์มาแต่ไม่ได้ไปตกมันค่ะ ผมสั้นก็ดูโตนะ โยโย่อีกคนนึงอยู่เนี่ย แต่เพลงกลุ่มยังไม่ปล่อยน่าจะไม่ถ่าย MV มีเพลงร้อง4 คนด้วยเหรอ
นี่เลยผู้หยอกจับมันจะไปถู
คุยกับใครลูก
แม่เราคุยกับแม่ไงคือว่าการต่อสู้ของวายูใหญ่มากเลย
เหรอ
ใช่เพราะว่ามันต่อสู้กับแม่มดทีมหิมะ กับหมีตัวโยกอ่ะมันจัดการแม่มดใหญ่
เกี่ยวกันมาไม่เห็นเลยเหรออันนี้ที่อยู่จากก้าพี่เมื่อไหร่ทำอะไรที่พาซ่าอีกเดี๋ยวไปอีกค่ะอันนี้น้ำพริก
ตูม
อะไร
เอเอาช้อนให้แม่หน่อยสิลูก
เอาช้อนเล็กให้พี่พูดหน่อย
ช้อนเล็กให้หน่อย
แม่รับแบบแม่มดโยน
กินก่อน
แม่ตาพอแม่มดโยนยาแต่ตายตันมันก็เป็นเพื่อนของหิมะเยอะ
อยากเห็นทาราค่ะ ทาราหันมาโบกมือหน่อยครับ ทาราครับ โบกมือหน่อยครับ
ปรบมือเลยครับ
คุณหมอ
ห้อง
เขารู้ว่าเป็นเวลากอบโกยของเขา ทุกคนนี่จะกินตรงนี้เห็นเป็นก้อนๆมานี่คือเนื้อปลาแซลมอนนะเนี่ย นี่ ไม่มีผงชูนะรับใช้การอบแทนการทอด อร่อยมาก ไม่สั่งรู้จะว่ากันแล้วอยากให้ลอง คุณภาพสุดๆปล่อยเพลง2 ทุ่มวันนี้เหรอ ดูอันนี้ก็ยังที่หมักเขายัง
ใช่ทำไม
อร่อยลูกน้ำพริกแม่ทำขายนี่ไง วายุบอกสิ ช่วยซื้อหน่อยครับอร่อยนะคะ แล้วแต่ เผ็ดนิดนิด เผ็ดไม่เยอะ เอชอบคนไหนนะคนนี้หรือเฟิร์สนะ นี่พี่เติ้ล เฟิร์สบันเหรอ เฝ้ารอมาแสนนานอธิษฐาน
บอกไปสิชอบพี่นุช
โอ้อย่าไปชอบมันเลย อย่าไปตัดอนาคตตัวเอง จะไม่ดูอะไรแล้วนอกจาก Workpoint Tomorrow นะ อีกทีเป็น เอาวันเดือนปีเกิดให้พี่ติ๊กกินตีดู สองคน ดีสองคนเลยเขาบอกนี่เขาบอกคนเนี้ยเขาเกิดวันพฤหัสด้วยเกิดวันเสาร์ด้วยเอ้ย
แม่จ๋า แม่จ๋า อ่านมาทางนี้ แม่จะวัวตัว
เกิดวันพฤหัสด้วยเกิด 19 ด้วย
แม่จะวัวแม่จะวัวตัวนี้แปลกมาก
เขาจะมีเขาบอกว่าคนเนี้ยมีเอะนะมีสองร่างมีเซนส์
เห็น
หรือไม่ก็แบบมีเซนส์อะแล้วก็มีสองแบบมีความเอะอะเอะสงสัยอะไรๆแล้วก็มีสองร่าง
โคราชคืออะไรนะ
มีสองบุคลิกอะสองตัวตนอะ
อ๋อ
แล้วก็มีเซนส์ ของทารานี่เขาบอกว่ายังไงก็ต้องมีการเขาเรียกว่า มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆอะ ไม่อยู่ต่างประเทศก็ต้องแบบ รอดูแล้วค่ะแม่พรุ่งนี้ครับผม ไม่ใช่ไบโพล่านะแม่สมไม่ใช่ เหมือนคนมีอกเขาเรียกอะไรอ่ะ
อุ้ยตามพี่บอยเหรอ
อะไรอย่างเงี้ย
จบเหรอ
เหมือนคนมีร่างอ่ะมีสองร่างอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าสายมูเขาจะนับว่าเป็นอะไร
จบเหรอแม่
มีองค์
มีความเอ๊ะมีเซนส์แรง
ว้าย
Are you ready? If you're ready, let's go.
แสดงว่าอันต่อไปอาจจะเป็นสายปฏิบัติ ไปกับพ่อ
มีองค์เนี่ย อะไรอย่างนั้นน่ะ ตัวเลขมันบอกพี่ติ๊กแม่นพี่ติ๊กก็แม่นกับผู้อยู่นะผู้ชอบนะ อันนี้ก็ดีนะ อู่อะมาดูทริปเที่ยวแล้วกัน ไม่เคยดูอันนี้เลย อันนี้ซีซั่น1ซีซั่น2แหน่ สวัสดีครับป้าโบนันแก้ว ทำไมเด็กมันเป็นใสเป็นแก้วเป็นแสงกันหมดเลยเนาะ
อุ้ย
ใจคิดเลยว่าถ้าแบบไปเที่ยวอีกทีนะถ้าออกต่างประเทศทีอะเอาสักแบบ5 วัน 4 คืนอะ ฉ่ำๆไปเลยอะ
ใช่แม่ นานๆครั้ง
ฉ่ำๆลางานเลยอะ
ของเราเต็มที่ก็คือ3 คืน 4 วันซะส่วนใหญ่ ว่าแต่เราเคยก็ห้า
5 วัน 4 คืนก็เคยแล้ว
ใช่ใช่เคยแล้ว
ล่าสุดก็5 วัน 4 คืนอะ
ใช่ฮ่องกง
ใช่ไหม5 วัน 4 คืนก็ไม่ค่อยเหนื่อยถ้าหนักเขาแล้วไม่ค่อยเหนื่อยยังเหนื่อยนะ แม้ว่าเนี่ยไปกวางโจวเนี่ย
รู้ว่า รู้ว่าเราต้องเดินทางกลางคืน
ก็ค่เหนื่อย
แม่จ๋า
เหรอฮะ
ตก
เดินทางกลางคืนเหนื่อยแม่ลองแล้วใครแล้วไปกับพี่บอยอ่ะเพราะตื่นเช้ามาต้องเที่ยวเลย
แม่ตก แม่จ๋า
อืม
จบเป็น
แต่ถ้าเราบินปกติไปถึงปุ๊บเราจะชินข้าวกินเข้าที่พัก
แม่ แม่ แม่ตกเป็นตัดต้นน้ำต้นบก
ใช่ครึ่งบกครึ่งน้ำลูก
ต้นบกต้นน้ำ
ถอย
แม่จ๋าที่ก็
เดี๋ยวถ้าเข้ามาใกล้จออีกทีหนึ่งนะแม่ ไม่ให้เล่นแล้วนะคะ
ไม่เล่นเลย
ไม่ให้เล่นไอแพดแล้วเนี่ยหนูใกล้จอทำไมตายอย่าใกล้จอมาก ลูกชายน่ารักขอบคุณมากครับคุณวิสากร
แม่จะเอาถอยนะ
ถอยเลยลูกชุนชนกสวัสดีค่ะ
ต่อได้เรียวพอไหมแม่
ถ้าเราใส่เป็นที่ปิดตาให้เราหลับ
ต่อแค่นี้พอไหม
แต่ก็ใจคิดว่าแบบ กวางโจวไปถึงเที่ยวกวางโจวแล้วนอนคืนนึงอีกวันไปจูไห่ไปนอน2 คืน ใจที่หนูกวางโจวก่อน2 คืน
แล้วก็ไปจูไห่
ไปจูไห่2 คืน
แล้วก็ยิงยาวกลับ ก็ไม่เหนื่อยหรอกนะเหมือนนะเพราะมันยาวแค่2ที่เอง
เออ
ทำไมต้องใส่เสื้อขาแบบนี้ เรารู้สึกตอนแรกเสื้อมันเป็นปกติ
วันกลับก็คือนั่งรถไฟกลับมากวางโจวหาของกินเตรียมตัวไปสนามบิน
ขนม
อ๋อแต่เราจะเหนื่อยเด็กๆเที่ยวนั่นแหละ
หรือว่าเราจะไปลงจูไห่ก่อนแล้วเรามาพักที่กวางโจว
เข้ามาเราอาจเอาไป
จูไห่มีเครื่องบินลงเหรอลองดูเปิดดูดิ ส่วนใหญ่ต้องลงหมาเก๊า แต่เครื่องบินลงจูไห่มีไหม มีไหมทุกคน กำลังจะพาเด็กๆไปปีหน้าไงจะพาไปไอ้โรงแรมที่มันเป็นอวกาศอะแล้วก็มีแบบสวนสนุกในนั้นอะ จอมป่วนกวนไม่อยู่สวัสดีค่ะ
แล้วไม่มีแรงเดินลงแล้ว เดี๋ยวเราไปร้านหนึ่ง เยอะมากแต่ลงมาที่ธรรมดาบอกว่ามีร้านมีอร่อย
มาแล้วค่ะเพิ่งเลิกงานคุณน้องโอ้สวัสดีค่ะ
ที่ผมใช่ไหมใช่